ตัวของลูกค้าคือใคร สิ่งที่เราจะ deliver ให้คืออะไรนะครับ ส่วนอื่นก็จะมีฝั่งของ Marketing กับฝั่งของ Production ฝั่ง Marketing ก็คือสินค้านั้นมันจะถูกลำเลียงไปยังผู้บริโภคยังไง ส่วนฝั่งการผลิตก็คือมองว่าเราจะผลิตคุณค่านั้นได้ไง อีกส่วนหนึ่งก็คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องตีแปลงมันออกมาเป็นตัวเลข BMC จาก Complete เนี่ยต้องช่วยกันคิดนะครับ อันนี้ก็คือตัว BMC แต่สิ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับก็คือเวลาเอาไอ้แผ่นผืนผ้าใบมาใช้เนี่ยถ้าจะให้มันได้ผลจริงๆเนี่ยก็ให้ได้ ถ้าเรารู้ว่าลูกค้าคือใครเนี่ยพอเราเริ่มตรงนี้ได้เนี่ยมันก็จะลิงก์ไปในตัวไอ้แผ่นผืนผ้าใบนะเมื่อเราเริ่มต้นคิดหาลูกค้าได้แล้ว หานวัตกรรมได้แล้ว แล้วพูดว่านวัตกรรมอันนั้นมันจะ มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนก็ไอ้ผืนผ้าใบไอ้ผืนแผ่นผืนผ้าใบเนี่ยมันจะเป็นตัวที่จะพูดไอเดียกับคอนเซปต์ของเรานะครับแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากไว้ของตัว BMC นะ